โยม โยม เขาบอกถ้าใครพูดตอบจ๋าจะได้เป็นเศรษฐีในชาตินี้ ทำไม โยม มีแต่คนอยากเป็นเศรษฐี ต้องขออนุโมทนาบุญ ทุกคนเอาสาธุให้กับเศรษฐีทุกคนสาธุ แล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านโดยเฉพาะเจ้าภาพ ปีนี้คุณสุพจน์ คุณอุบลรัตน์จงเจริญ และกลุ่มเคยเจริญโภคภัณฑ์อีสาน ได้มาจากทุกภาคส่วนที่เป็นตัวแทน ท่านทั้งหลาย แล้วก็โดยเฉพาะที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกเราทุกคน โยมข้างบนนี้เป็น ศาลา โรงอุโบสถ โยมมาทอดกฐินในครั้งนี้ทอดครั้งหนึ่งได้สองอย่าง two in one two in one ก็คือสร้างโบสถ์และได้ศาลา ถ้าใครได้มีโอกาส โยมก็ลองแวะขึ้นไปดูข้างบนตอนนี้ มีปู หินแกรนิตข้างในเรียบร้อยแล้ว ไฟก็เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว มีแต่ด้านรอบนอกเฉพาะอุโบสถ คุยกับท่านพระอาจารย์มหาชินเอา ปัญญาวชิโรซึ่งเป็นประธานสร้างอุโบสถ ท่านอยู่ตรงนี้เอาพวกเราสาธุให้พระเดชพระคุณก่อนสาธุให้พระอาจารย์ที่มหาชินเอาพร้อมกันสาธุ ท่านพระอาจารย์วิชินเอาบอกว่าคุยกับอาตมาท่านบอกว่า ปี ห้าแปดเนี่ยจะให้โบสถ์ข้างบนเสร็จ สาธุอาตมาก็เลยถามว่ากระเป๋าของอาตมาเนี่ยไม่มีสตังค์แต่สตังค์เนี่ยอยู่ที่กระเป๋าโยม สตังค์อยู่ที่กระเป๋าโยมก็เลย งั้นตอนนี้ จะให้นิมนต์พระเดชพระคุณท่านอาจารย์วิชินเอาได้คุยกับโยมก่อน ตอนนี้ยกไมค์ไปทางท่านให้พระอาจารย์มหาชินเอาเลย
ขอโอกาส ท่านอาจารย์ดรมหาประเสริฐ ท่านอาจารย์วิเชียรและก็ญาติโยมทุกท่านเนาะ คุณสุพจน์จงเจริญ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านใครอยากรวยบ้างสาธุหน่อยสิ รู้สึกเสียงมันเบานะโยมนะ สาธุ เขาบอกว่ายามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่นายก็รัก ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วย ที่ป่วยก็หนักที่รักก็นาย แล้วอยู่ๆกันก็หนีกันไปเลยก็มี นั้นโบสถ์หลังนี้จะสำเร็จนะทั้งศาลาทั้งโบสถ์เนี่ย มันอยู่ที่กระเป๋าโยมนะโยมนะอาตมาไม่มีกระเป๋า นั่นก็ต้อง ช่วยช่วยกันนะ วันโบสถ์หลังนี้มีได้ก็เพราะ ทุกๆคนได้ร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยคนละมาก คนละอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นบุญกุศลที่เราทั้งหลายจะต้อง ร่วมกันสร้าง สร้างเป็นสมบัติเขาบอกว่าบุญกุศลที่เราสร้างไว้เป็นเสบียง ของเราเพราะเราเนี่ยจะต้องมีเสบียง สร้างบุญกุศลเอาไว้เป็นเสบียง เวลาเราจากภพนี้แล้วเราจะอาศัยบุญกุศลเป็นเสบียงไปสู่ภพหน้า ชีวิตของเราทุกคนเขาบอกว่าโลกียสุขเป็นสุขชั่วคราว ไม่แน่นอนมันเปลี่ยนได้ โชคชะตาของเราก็เหมือนกัน มีขึ้นมีลง ทุกสรรพสิ่ง ล้วน เกิดแก่เจ็บตาย เป็นอนิจจัง สิ่งเดียวที่จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติก็คือบุญกุศลที่เราจะทำวันนี้ ถ้าอยากมีบุญก็ต้อง สร้างเองคนอื่นสร้างไม่ได้ เราต้องเข้าใจคำว่าจะเก่งสักแค่ไหน เราก็เดินได้ทีละก้าว จะมีปัญญาแค่ไหน เราก็ใช้ชีวิตได้ทีละวัน จะปราดเปรื่องแค่ไหน เราก็ ไม่สามารถที่จะคงอยู่ได้ จะปราดเปรื่องหรือ เก่งแค่ไหนก็กินข้าวได้ทีละคำ จะร่ำรวยแค่ไหนร้นว้าขนาดไหนก็ตาม ตายแล้วก็ไม่มีใครเอาสมบัติไปได้นอกจากสมบัติภายในที่เราได้สร้างไว้ คือทานศีลภาวนา จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ตายแล้วก็ไม่มีใครใหญ่กว่าโลงยกเว้นไม่ใส่โลงนะฟังเลย อันนั้น เพราะนั้นบุญกุศลจะเป็นเสบียงนำเราไปสู่ภพเบื้องหน้า ไม่ใช่ว่าใครจะมานำเราไปได้เหมือนกินข้าวนะโยม ร้อยคนอื่นสักร้อยคนพันคนหมื่นคนไปกินมันก็ไม่มีใคร ทำให้เราอิ่มได้นอกเราจากเราจะอิ่มเอง นั่นบุญกุศลที่เราจะสร้างเราต้องทำด้วยตัวเราเอง ใครมาทำแทนเราไม่ได้ นะสิ่งที่เขาบอกว่า ทำให้เรา เสียดายมากที่สุดโยมรู้ไหมอะไร คือตายแล้วเราใช้เงินไม่หมดหรือว่าไม่ได้ใช้เงินมันเสียดายมาก มีเงินแล้วก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำบุญ แต่ว่าสิ่งที่สลดใจที่สุด ใช้เงินหมดแล้วเสือกไปตาย ก็จะสลดมากเลยนะดังนั้นก็พยายามแบ่งสรรปันส่วนให้มันดีๆเราก็จะได้มีบุญกุศลทั้งในภพนี้และภพหน้า นั้นทานการการได้ถวายผ้ากฐินเนี่ย ถือว่าปีละหนึ่งครั้งเป็นบุญที่เราจะได้สร้างขึ้น แล้วก็เป็นบุญใหญ่ ผู้มีบุญเท่านั้นถึงจะสามารถมาได้ คนที่ไม่มีบุญบอกว่ารอปีหน้า เดี๋ยวค่อยไปถ้าแก่แล้วค่อยไป แต่ว่าบางคนไม่ทันแก่มันจะไม่ได้ไป ไม่ได้มาทำบุญนั้นเราต้องรีบทำในขณะที่เราแข็งแรงที่เรามีชีวิตอยู่ เราจะไปเสียดายตอนไหนไม่รู้ ตอนไปนอนที่เตียงโรงพยาบาล ใครเคยไปนอนมากอาการหนักๆมีไหม หรือใครมีญาติที่อาการหนักๆพอไปถึงเตียงโรงพยาบาลเนี่ยเออมันเป็นเตียงศักดิ์สิทธิ์มาก จะนึกถึงบุญกุศลเลยแต่ถ้าเราไม่เคยได้ทำบุญกุศลไว้เลยนึกไม่ออกนะโยมนะ เพราะเราไม่ได้ทำบุญเราไม่รู้จะอ้างอะไรจะทอดกฐินก็ไม่ได้ทำเจริญภาวนาก็ไม่ได้ทำโอ้มันน่าเสียดาย นึกอะไรก็ไม่ออก แต่บางคนก็พอนึกได้ว่าฉันหายแล้วจะมาทอดกฐินวัดหนองลังกา หายแล้วจะไปบวชชีจะไปเจริญวิปัสสนาแต่มันเสียดาย บางคนไม่มีโอกาสหาย ก็เลยไม่ได้ทำ นะไปนึกได้ตอนนั้น แล้ว บนเตียงโรงพยาบาลเนี่ย เป็นครั้งแรกที่เรามีคนถามเราว่าเป็นไงเป็นสบายดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมเป็นคนดีหรือยังอะไร เป็นไงดีไหมไปถาม คือตั้งแต่ผ่านมาไม่เคยดีเลยมาดีตอนที่จะขึ้นโรงเตียงโรงพยาบาลเนี่ย ใกล้ๆจะไปเนี่ยนะถามว่าพอไปเยี่ยมถึงก็เป็นไงดีขึ้นยัง แสดงว่าเมื่อก่อนไม่เคยดีขึ้นเลย นะเพราะนั้นพอเรามีโอกาสได้สร้างคุณความดีแล้วก็ทำอย่าไปนอนที่เตียงโรงพยาบาลที่โบราณเขาบอกว่า ยายคนหนึ่งแกก็เที่ยวจับปลา เวลาไปนอนที่เตียงโรงพยาบาลเนี่ยใกล้ๆจะตายลูกหลาน ก็บอกว่ายายแม่ ภาวนานะพุทโธ พุทโเพื่อจะได้ไปสู่สวรรค์พระนามของพระพุทธเจ้า แต่ว่ายายไม่เคยภาวนามาก่อนเลยไหนใครไม่เคยภาวนา โอ้โหไม่มีใครเคยภาวนาเลยมีใครเคยภาวนาบ้างไหมยกมือดิ ยังดีนะมีหลอมแหลม พอลูกหลานบอกให้ภาวนาพุทโธพุทโธ ยายก็พูดนะไอ้ช่อนไอ้โด ไอ้ช่อนไอ้โดอย่างนี้ไปก็ตกนรกนี่เนาะ เพราะกรรมมันเป็นซะอย่างนั้น เพราะนั้นขณะที่เรามีกำลังมี แรงอยู่เราก็สร้างบุญกุศล บุญกุศลที่เราทำอย่างง่ายๆที่สุดที่เราไม่ต้องเสียสตางค์เลยก็รักษาศีลห้าให้ดี สัจจะเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเราต้องรักษาให้ดี นะเรารักษาศีลเขาบอกทำทานร้อยครั้งก็ไม่เท่ารักษาศีลหนึ่งครั้งรักษาศีลร้อยครั้งก็ไม่เท่าเจริญภาวนาหนึ่งครั้ง นะบุญใหญ่ๆเราก็ทำแล้ว ให้ทานเราก็ทำแล้ว ศีลอย่าลืม หลวงพ่อชาท่านบอก เรามักจะทำบุญแล้วเลยบุญก็คือทำบุญแล้วทำบุญเนี่ยโจรก็ทำได้ ขโมยก็ทำได้ แต่รักษาศีลเนี่ย ขโมยมันทำไม่ได้ หลายคนทำไม่ได้แต่เราจะต้องทำให้ได้เพราะมันเป็นบุญใหญ่ เจริญภาวนาเนี่ยเหมือนกัน นะเป็นบุญใหญ่เมื่อรักษาศีลแล้วก็ต้องมีภาวนาทำใจของเราให้แข็งแกร่ง นะเขาบอกว่าฝึกตนให้แข็งแกร่งดังหินผา นะร่างกายแข็งแกร่งโลกก็มาทำอะไรเบียดเบียนเราไม่ได้บางคนเนี่ยหาเงินมากมาย แต่พอมันป่วยเขาเอาเงินที่หาเนี่ยเนาะไปรักษาสุขภาพให้มันดีแล้วมันคุ้มกันไหม หามาได้เยอะแต่ไปรักษาสุขภาพหมดเพราะนั้นต้องทำใจทำกายของตน รักษาสุขภาพของตนให้แข็งแกร่งดังหินผา ทำใจให้เย็นฉ่ำดังสายน้ำ ดังสายธาราเพื่อให้เย็นทำไมให้เหมือนน้ำเพราะน้ำเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเนี่ยนะ มันก็มีคุณสมบัติเหมือนเดิมคือเย็นชุ่ม เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลา แล้วก็ สามารถลองตัวเข้ากับทุกสิ่งได้ เราจะดูเห็นสายน้ำไหมเนาะเอาไม้ไปขีดเอามีดไปฟันเอาขวานไปผ่า มันก็กลับคืนมาได้เหมือนเดิม เนี่ยแหละคุณสมบัติของน้ำฉะนั้นต้องฝึกใจให้เย็นฉ่ำดังสายน้ำความโกรธมันจะได้ไม่เกิด แล้วภาวนาไว้ในใจนี่ เวลาโกรธเนี่ยให้เรานึกว่า ความโกรธเป็นโรคร้ายโรคเดียวที่นำความผิดของคนอื่น มาทำร้ายจิตใจของเราฉะนั้นอย่าให้จิตใจของเราต้องถูกทำร้ายด้วยความโกรธ บุญกุศลเราจะได้เกิด นะทุกท่านที่ได้มีบุญกุศลมาสร้างบุญ ผู้ใดที่ได้ทำบุญแล้วนะเป็นบาทฐานแห่งการขึ้นสวรรค์ตั้งแต่ น้อยก็ด้วยจิตใจที่สะอาดน้อยหน่อยก็ในชั้นพรหมเทวดา ในชั้น ยามาวตี หรือว่าในชั้นดุสิตนั้นบุญกุศลที่เราได้ทำเหมือนกับที่โฆษกได้บอกว่าเราอยากจะเลือก ไปอยู่ชั้นไหนก็ตั้งใจทำบุญเจริญภาวนานะไป ตามคุณสมบัตินั้น ในที่สุดแห่งการที่ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ได้ทำบุญในการรับทานในการถวายมหากุศล ในการถวายกฐินในวันนี้ขอบุญกุศล ที่ทุกท่านได้ตั้งใจกระทำแล้วนี้ จงช่วยชี้แนวทางสว่างไสว ถือกำเนิดเกิดทุกชาติจงปลอดภัยดวงไทยใสดังแก้วแววมณี ขออำนาจแห่งกรรมดีที่ทุก